ถ้าทุกสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับการซักผ้าสะอาดนั้นผิดแล้ว ในขณะที่เราจ่ายเงินหลายร้อยดอลลาร์ไปกับผงซักฟอก ราคาแพง และเครื่องซักผ้าที่กินพลังงานมาก ชาว Amish ได้พัฒนาวิธีซักผ้าแบบเฉพาะที่ประหยัดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และทำให้เสื้อผ้าสะอาดหมดจด ด้วยการใช้พืชจากสวนของพวกเขา น้ำที่นำกลับมาใช้ใหม่ และแม้กระทั่งน้ำค้างแข็งในฤดูหนาว พวกเขาก็สามารถได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง เทคนิคที่มีอายุหลายศตวรรษเหล่านี้ไม่เพียงช่วยประหยัดเงิน แต่ยังทำให้เสื้อผ้าสะอาดกว่าสิ่งที่เราทำได้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่อีกด้วย มาดำดิ่ง และสำรวจไปพร้อมกันเถอะ 1. การประหยัดเงินอย่างเหลือเชื่อ ครอบครัวอเมริกันทั่วไปใช้เงินเกือบแผนได้ต่อปี ไปกับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซักผ้า ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟฟ้าผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม และการซื้อเสื้อผ้าใหม่ ในทางตรงกันข้าม ชาว Amish แทบจะกำจัดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ทั้งหมด ประหยัดได้ประมาณ7,000ดอลลาร์ต่อปี ประการแรก พวกเขาไม่ใช้ไฟฟ้า ทุกขั้นตอนของการซักตั้งแต่การซักการบิดน้ำจนถึงการตากเสื้อผ้าล้วนพึ่งพาแรงงานคนและทรัพยากรธรรมชาติ ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าลดลงถึง 8% ในขณะที่คนส่วนใหญ่กังวลกับค่าไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้น ชาว Amish ยังคงซักและตากผ้าโดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่สตางค์เดียว กับพลังงานประการที่สอง พวกเขาหลีกเลี่ยงการใช้ผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่ม ยาขจัดคราบเชิงพาณิชย์ทำให้ประหยัดเงินได้เพิ่มอีก 3,084 ดอลลาร์ต่อปี แทนที่จะซื้อพวกเขากลับทำสารทำความสะอาดเองจากพืชที่ปลูกในสวน ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ที่สำคัญไปกว่านั้น วิธีซักผ้าที่อ่อนโยนของพวกเขายังช่วยยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าได้อย่างมาก ขณะที่ชาวอเมริกันโดยเฉลี่ยใช้เงินราว7,700ดอลลาร์ต่อปี ในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ เนื่องจากเสื้อผ้าเสียหายจากสารเคมีรุนแรง และแรงเหวี่ยงของเครื่องซักผ้า ครอบครัวชาว Amish กลับใช้เงินเพียงประมาณ23ดอลลาร์ต่อปี เสื้อผ้าของพวกเขาอยู่ได้นานหลายปี เพราะสึกหรอน้อยกว่าจากวิธีการแบบดั้งเดิม การประหยัดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แต่ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่ยั่งยืน ซึ่งลดการสร้างของเสียและการบริโภคที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้จากมุมมองด้านสิ่งแวดล้อมแนวปฏิบัติเหล่านี้ยังให้ประโยชน์ที่เทียบเท่ากับมูลค่าในค่า17ดอลลาร์ต่อปี ในรูปแบบเครดิตคาร์บอน จากการลดมลพิษทางน้ำและผลกระทบต่อระบบนิเวศ 2. ระบบการอนุรักษ์น้ำอันชาญฉลาดหนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการซักผ้าแบบ Amish คือการใช้น้ำที่มีประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อ ในขณะที่เครื่องซักผ้าทั่วไปใช้น้ำมากกว่า 40 แกลลอนต่อการซักหนึ่งครั้ง ชาว Amish สามารถซักผ้าทั้งสัปดาห์ ได้ด้วยน้ำเพียง 15 แกลลอน ซึ่งน้อยกว่าปริมาณน้ำที่หลายคนใช้ เพียงการอาบน้ำครั้งเดียว วิธีนี้ทำให้พวกเขาลดค่าใช้น้ำในครัวเรือนได้ถึง 65% เมื่อเทียบกับครัวเรือนสมัยใหม่ ความลับอยู่ที่ระบบสามถังอันชาญฉลาดที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้น้ำเสื้อผ้าจะถูกจัดตามความสะอาด สะอาดที่สุด เช่น เสื้อเชิ้ตและชุดชั้นใน สกปรกเล็กน้อย เสื้อผ้าสำหรับใส่ประจำวัน และสกปรกที่สุด เสื้อผ้าทำงานจากไรนา ขั้นแรกเสื้อผ้าที่สะอาดที่สุดจะถูกซักในถังที่ใส่น้ำสะอาด หลังจากซักด้วยมืออย่างละเอียดแล้ว น้ำนี้จะไม่ถูกทิ้ง แต่ถูกย้ายไปยังถังที่สองเพื่อซักเสื้อผ้าที่สกปรกกว่าเล็กน้อย สุดท้ายน้ำจากถังที่สองจะถูกนำมาใช้ในถังที่สามสำหรับซักเสื้อผ้าที่สกปรกที่สุด ระบบต่อเนื่องนี้ทำให้หยดน้ำทุกหยดถูกใช้ทำความสะอาดผ้าได้ถึง3รอบ แสดงถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรสูงสุด แม้แต่น้ำล้างก็ไม่ถูกทิ้งชาว Amish เก็บน้ำล้างเพื่อนำไปใช้รดน้ำสวนถูพื้น หรือกรองผ่านถ่านและทราย เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ โดยกำจัดคราบสบู่ออกก่อนการซักพวก เขาจะตรวจสอบเสื้อผ้าแต่ละชิ้นอย่างระมัดระวัง เพื่อเอาสิ่งสกปรกออกจากกระเป๋า หรือจัดการคราบล่วงหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้น้ำโดยไม่จำเป็นจะ การซักซ้ำ เนื่องจากน้ำทุกแกลลอนต้องสูบขึ้นจากบ่อด้วยแรง จึงต้องใช้ทั้งแรงงานและจิตสำนึกในการอนุรักษ์อย่างลึกซึ้ง งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าวิธีนี้สามารถลดมลพิษน้ำใต้ดินได้มากถึง 78% เมื่อเทียบกับการซักผ้าที่ใช้สารเคมีหนักในสมัยใหม่ ทั้งยังคงรักษาความสะอาดในระดับที่ใกล้เคียงกันได้ เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่าประสิทธิภาพไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยคุณภาพ น้ำยาทำความสะอาดจากธรรมชาติ แทนที่จะพึ่งพาผงซักฟอกเชิงพาณิชย์ ชาว Amish เลือกใช้สารทำความสะอาดจากธรรมชาติที่สกัดจากพืชในสวนของพวกเขา ซึ่งมีประสิทธิภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและฟรีอย่างสมบูรณ์ สวนของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแหล่งอาหารเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยวัตถุดิบสำหรับการทำความสะอาดให้ทางออกได้ตลอดทั้งปี ตัวอย่างที่ชัดเจนคือสบู่สมุนไพร ที่มีดอกสีชมพูสวยงาม ซึ่งไม่ได้ใช้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เมื่อนำใบหรือรากมาบดกับน้ำจะเกิดฟองเบาๆจากสารซาโปนิน ซึ่งเป็นโมเลกุลสบู่ตามธรรมชาติที่ช่วยยกคราบสกปรกออกจากเนื้อผ้าได้เหมือนผงซักฟอกทั่วไป ใบสบู่สมุนไพรสดในฤดูใบไม้ผลิยิ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผ้าที่บอบบาง เช่นผ้าเช็ดหน้าหรือชุดชั้นใน เพราะให้ฟองนุ่มละมุนที่ไม่ทำลายเส้นในรากยูคายกาก็เป็นอีกหนึ่งสารทำความสะอาดทรงพลัง เมื่อนำมาล้าง หั่น และแช่ในน้ำ รากยูคาจะปล่อยสารทำความสะอาดที่มีประสิทธิภาพ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับซักเสื้อผ้าประจำวันในช่วงฤดูร้อน รากยูคายังสามารถตากแห้งและเก็บไว้ในขวดปิดสนิท เพื่อนำมาใช้ในฤดูหนาวทำให้มีแหล่งทำความสะอาดตลอดทั้งปี ลูกเกาลัดมา horse chestnuts ที่เก็บเกี่ยวในฤดูไม้ร่วง มีความเข้มข้นของซาโปนินสูงกว่าอีก หลังจากแกะเปลือกหนามออกแล้ว ชาว Amish จะตากแห้งและบดเป็นผงละเอียด เพียงแค่เม็ดช้อนโต๊ะของผงนี้ ผสมกับน้ำร้อนก็เพียงพอที่จะซักเสื้อผ้าทั้งถังได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเสื้อผ้าหนาในฤดูหนาว หรือเสื้อทำงานที่เปื้อนคราบน้ำมัน สารทำความสะอาดจากธรรมชาติเหล่านี้สอดคล้องกับวัฏจักรของฤดูกาล ใบสบู่สมุนไพรในฤดูใบไม้ผลิ รากยูคาในฤดูร้อน และลูกเกาลัดมาในฤดูไม้ร่วง เทคนิคเหล่านี้มีรากฐานมาจากประเพณีเยอรมันในศตวรรษที่15และได้รับการสืบทอดอย่างพิถีพิถัน โดยชาว Amish ตลอดหลายชั่วอายุคนโมเลกุลซาโปนินในพืชเหล่านี้มีโครงสร้างพิเศษที่มีปลายดึงดูดน้ำและปลายพลักน้ำทำให้สามารถล้อมและยกสิ่งสกปรกออกจากเนื้อผ้าได้ ขณะที่ครัวเรือนสมัยใหม่ต้องเสียเงินจำนวนมากไปกับผงซักฟอกเฉพาะทางชาว Amish เพียงก้าวออกไปสวน ก็สามารถเก็บเกี่ยวน้ำยาซักผ้าของตนเองได้อย่างง่ายดายทั้งประหยัดและยั่งยืนในขั้นตอนเดียว 4. เครื่องซักผ้าแบบมือหมุน พลังที่แท้จริงของการซักผ้าแบบ Amish อยู่ที่อุปกรณ์เรียบง่ายแต่น่าทึ่ง เครื่องซักผ้าแบบมือหมุน Wringer Washer ซึ่งถูกประดิษฐ์ขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่24และได้พลิกโฉมการซักผ้าโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าทำให้เวลาซักสั้นลงครึ่งหนึ่ง เมื่อเทียบกับการซักด้วยกระดานซักผ้า เครื่องนี้ประกอบด้วยถังขนาดใหญ่ที่มีตัวกวนอยู่ตรงกลาง และมีลูกกลิ้งสองอันอยู่ด้านบน โดยทั้งหมดถูกขับเคลื่อนด้วยแรงมือ สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาว Amish ที่ไม่พึ่งพาไฟฟ้า ขั้นตอนการซักเริ่มต้นจากการเติมน้ำที่สูบขึ้นมาจากบ่อและใส่น้ำยาซักผ้าธรรมชาติ จากนั้นนำผ้าสกปรกใส่ลงไป ผู้ใช้จะหมุนที่จับเพื่อให้ตัวกวนทำงาน ตัวกวนนี้จะสร้างกระแสน้ำที่ผลักและดึงเนื้อผ้าทำให้สิ่งสกปรกหลุดออกโดยไม่ต้องขัดแรง ซึ่งช่วยปกป้องเส้นในผ้าไม่ให้สึกหรอ หลังจากซักประมาณ 10 นาที เสื้อผ้าแต่ละชิ้นจะถูกป้อนผ้า ลูกกลิ้งเพื่อบีบน้ำส่วนเกินออกทำให้การตากแห้งมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่างจากเครื่องซักผ้าอัตโนมัติสมัยใหม่ ที่มีแผงควบคุมดิจิทัลที่บอบบางเครื่องซักผ้าแบบมือหมุน ที่ผลิตตั้งแต่ศตวรรษ1934 มักยังคงใช้งานได้สมบูรณ์ แสดงให้เห็นถึงความทนทานที่น่าทึ่ง นอกจากนี้การใช้งานเครื่องยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก การซักหนึ่งครั้งเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ150แคลอรี่ เทียบเท่ากับการออกกำลังกายเบาๆสำหรับแขนและไหล่ หากซักผ้า2 ครั้งต่อสัปดาห์ คนอามิชจะเผาผลาญได้ถึง 456,000แคลอรี่ต่อปี ซึ่งเทียบเท่ากับการวิ่งหนัก56ไมล์ชุมชนอามิชจำนวนมาก ยังพัฒนาทักษะซ่อมแซมเครื่องเหล่านี้ขึ้นมาเอง โดยประดิษฐ์อะไหล่จากโลหะหรือไม้เมื่อโรงงานหยุดผลิต และคนรุ่นใหม่ก็ได้รับการสอนให้รู้จักถอดประกอบตรวจสอบและซ่อมแซมเครื่องจักรกลเหล่านี้ทำให้มั่นใจได้ว่าจะยังคงใช้งานได้ไปอีกหลายสิบปี 5. พลังการความสะอาดจากดวงอาทิตย์ หลังจากซักและบิดน้ำออกแล้ว เสื้อผ้าของชาวอามิชจะถูกตากโดยพลังงานที่ทรงพลัง และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆที่นั่นคือแสงอาทิตย์ แต่แสงแดดไม่ได้เพียงแค่ทำให้เสื้อผ้าแห้งเท่านั้น มันยังช่วยทำความสะอาดและฆ่าเชื้อได้ตามธรรมชาติ รังสีอัลตราไวโอเลต UV จากแสงแดดสามารถสลายโมเลกุลคราบอินทรีย์ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า photolysis คราบอย่างกาแฟหญ้าหรืออาหารจะหายไป เมื่อรังสี UV กระตุ้นอิเล็กตรอนในสารประกอบคราบทำให้โมเลกุลไม่เสถียรและแตกสลายลงในระดับโมเลกุลที่น่าทึ่งกว่านั้น แสงแดดยังสามารถกำจัดแบคทีเรียและไวรัสได้ มากถึง 99.9%บนเสื้อผ้า ภายในเวลาเพียง 6 ชั่วโมงของการตากกลางแดดโดยตรงทำให้ได้การทำความสะอาดล้ำลึก โดยไม่ต้องใช้สารเคมี ซึ่งถือว่าสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวอามิช ที่ให้ความสำคัญกับวิธีธรรมชาติมากกว่าน้ำยาที่รุนแรง เพื่อใช้พลังจากแสงอาทิตย์อย่างเต็มที่ ชาวอามิชจะจัดเรียงราวตากผ้าอย่างมีกลยุทธ์เสื้อผ้าสีขาว เช่นเสื้อเชิ้ต และผ้าปูที่นอน จะถูกแขวนในตำแหน่งที่หันไปทางทิศใต้ เพื่อรับแสงแดดสูงสุด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการฟอกขาวตามธรรมชาติในทางตรงกัน นั้นข้ามเสื้อผ้าสีเข้มจะถูกแขวนไว้ในที่ร่มเพื่อป้องกันการซีดจางจากรังสี UV อีกหนึ่งเทคนิคที่โดดเด่นในศตวรรษที่ 19 คือการฟอกผ้าด้วยหญ้า โดยนำผ้าลินินสีขาวที่เปียกชื้นไปวางบนหญ้าในตอนเช้า ปฏิกิริยาเคมีระหว่างคลอโรฟิลล์ในหญ้าน้ำค้างยามเช้าและแสงแดด จะสร้างการฟอกขาวที่อ่อนโยนทำให้ผ้าสว่างขึ้น โดยไม่ทำลายเส้นในผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์สิ่งทอ ยืนยันว่าผ้าที่ผ่านการฟอกด้วยแสงแดดจะคงความขาวสว่างได้นานนานกว่าผ้าที่ผ่านการฟอกด้วยสารเคมี สารเคมีเหล่านั้นมักทำให้เส้นใยอ่อนแอ และทำให้ผ้าเหลืองเมื่อเวลาผ่านไป ในขณะที่วิธีธรรมชาติของชาวอามิชช่วยรักษาความทนทานและความสวยงามของเนื้อผ้า วิธีการซักผ้าของชาวอามิชเป็นหลักฐานที่ชัดเจน ว่าการทำความสะอาดเสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ราคาแพงหรือเทคโนโลยีซับซ้อน พวกเตือนเราให้ตระหนักว่าพลังที่แท้จริงของความสะอาดอาจอยู่ในวิธีการที่เรียบง่ายและยั่งยืนจากธรรมชาติชาวอามิช ได้แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่สร้างสรรค์ประหยัดและเคารพต่อสิ่งแวดล้อมอย่างลึกซึ้งแล้ว พวกเราล่ะ จะสามารถเรียนรู้และนำวิธีเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตสมัยใหม่ได้หรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร ต่อแนวทางการซักผ้าของชาวอามิช แชร์ความคิดเห็นของคุณมาได้เลย